วิถีชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมเมือง มีบทบาททำให้พฤติกรรมการใช้น้ำเปลี่ยนแปลงไป ด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตที่มากขึ้น ส่งผลให้ปริมาณการใช้น้ำเพิ่มสูงขึ้นด้วย การประปานครหลวงตระหนักถึงความสำคัญในการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพราะรู้ดีว่าทรัพยากรน้ำมีอยู่อย่างจำกัด และต้องแบ่งปันเพื่อประโยชน์ในหลายด้าน จึงรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้น้ำประปาอย่างคุ้มค่า คำนึงถึงทรัพยากรน้ำทุกหยด เพื่ออนาคตในวันข้างหน้า จะได้มีน้ำประปาสำหรับอุปโภคบริโภคอย่างมั่นคง ทั่วถึงและเพียงพอ
ทรัพยากรน้ำมีวันหมด ใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่ามาร่วมการใช้น้ำประปาทุกหยดอย่างคุ้มค่า เพื่อรักษาและแบ่งปันทรัพยากรของเราทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน